ไม่ทันถึงอีกอย่างผมไม่มีเวลาเพราะว่าถ้าผมเป็นครูเนี่ย อ่า บางที่วันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เคยได้หยุดนะครับเพราะว่าก็จะประชุมวันเสาร์อาทิตย์ข้าราชการนั้นก็จะไม่เบียดเบียนเวลาเด็ก ในเวลาสอนนะครับ ถึงกับ กิจกรรมโรงเรียนมา พอผมมีภาระงานที่ต้องรับผิดชอบหลายฝ่ายที่โรงเรียนครับที่ต้องดูแลครับ ถึงกับ ต้องกลับมาตรวจการบ้านเด็กมั่งไม่มีเวลาที่จะทำสวนและถึงกับผมไม่ต้องการที่ว่า การทำสวนของผมคือตั้งใจทำถวายในหลวงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครับ เพราะนั้น สิ่งไหนที่ผมตั้งใจทำถวายพระองค์ท่านไม่อยากให้ล่มแล้วก็ไม่อยากให้ใครมามาดูถูกว่า ว่าเรื่องมันไปไม่รอด ครับ กับผมเลยว่า ผมต้อง ทิ้งอย่างหนึ่งแล้วก็มาทำให้เขาเห็นว่าแนวทางของในหลวงสามารถพึ่งพาได้จริงครับ แล้วก็ทุกคนถ้าปฏิบัติตามแนวทางของพระองค์สามารถอยู่รอดผมก็ทำให้เห็นว่าผมไม่มีเงินเดือนนะเพราะว่าอายุราชการผมไม่ถึงผมลาออกแต่ก่อนแล้วก็ มาทำเกษตร จนผมมีรายได้แฟนก็ลาออกจากครูผมก็ลาออกจากครู แล้วก็มาทำสวนกัน แล้วก็สามารถอยู่ได้จริงครับแต่ว่าถ้าไม่ครบวงจรนะ เราก็ต้อง